ช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์เก่า ชื่อเรื่องว่าแก้วขนเหล็ก เวอร์ชันที่ผมหยิบมาสปอยเป็นเวอร์ชันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นผลงานอีกเรื่องหนึ่งของคุณวินัยไกรบุตรนะครับผม ที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้พวกเราเนี่ยยังได้รับชมกัน ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เก่ามากๆแล้วนะครับ หาดูค่อนข้างยาก และภาพที่ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูประกอบในคลิปนี้ อาจจะไม่ค่อยชัดสักหน่อย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ แก้วขนเหล็ก เรื่องราวย้อนไปในยุคอดีต ผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าเที่ยง ที่กำลังยืนตีดาบอยู่ จู่ๆก็มีลูกน้องของคุณหลวงได้บุกเข้ามาเพื่อจะมาทำร้ายเขา ขณะนั้นเองลุงของเที่ยงก็ได้มาบอกให้เที่ยงนั้นหนีไปก่อน เดี๋ยวเขาจะรับมือเอาไว้เอง และเรื่องราวก็ตัดมาที่ลูกเจ้าคุณ ที่เขามีชื่อว่าเมคิน เขาได้จับทาสสาวที่มีชื่อว่าบุญปลื้ม เพื่อจะมาบังคับให้เธอนั้นยอมรับรักเขา แต่เธอก็บอกว่าเธอนั้นมีเที่ยงอยู่แล้ว แต่เขาก็ต่อว่าเธอว่าเธอนั้นหลอกให้เขารัก บุญปลื้มจึงบอกไปว่าเธอไม่เคยหลอกเลยนะ เธอนั้นให้การรับใช้และซื่อสัตย์ภักดีต่อเมคินอย่างดี เมคินจึงบอกว่างั้นเขาจะตอบแทนความภักดีให้กับบุญปลื้มเอง และเขาก็กระชากเสื้อผ้าของเธอออก แต่ขณะนั้นเอง เจ้าคุณที่เป็นพ่อของเมคินก็ได้เดินเข้ามา แล้วก็จับลูกชายของตัวเองนั้นไปขังไว้ในคุกใต้ดิน เพราะสิ่งที่เขานั้นทำมันเป็นสิ่งที่ผิด แต่ว่าเมคินก็ยังไม่ยอมหยุด สั่งลูกน้องของเขาไปตามจัดการกับบุญปลื้ม ซึ่งพวกมันก็ได้บุกเข้ามาในเรือนทาส แล้วก็จับบุญปลื้มมา ทำให้ใบหน้าของเธอนั้นไม่ได้สวยอีกต่อไป เพราะคิดว่าใบหน้าที่สวยของเธอ เป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้ชายนั้นมันหลงรัก เหตุการณ์ในครั้งนี้สะเทือนใจท่านเจ้าคุณเป็นอย่างมาก เพราะไม่คิดว่าลูกชายจะโหดร้ายขนาดนี้ เขาจึงสั่งขังเมคิน ห้ามปล่อยออกมาอีกเด็ดขาด ซึ่งเมคินเขาก็ได้จับใบหน้าของบุญปลื้ม ที่เขาได้มาโดยฝีมือของลูกน้อง ขึ้นมาร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ หลังจากนั้นเขาก็คลุ้มคลั่ง ที่เขานั้นถูกขังอยู่ในนี้ และไม่ได้ถูกปล่อยออกไป และนึกถึงภาพของบุญปลื้มกับเที่ยง ที่เคยรักกันอย่างมีความสุข ด้วยความที่ว่าเมคินเขามีความรู้เรื่องธาตุ การแปรธาตุและสารเคมี จู่ๆเขาจึงได้ผลิตสารเคมีอะไรบางอย่างขึ้นมา และลงไปนอนในอ่างน้ำนั่น ซึ่งจู่ๆมันก็ระเบิดขึ้น และทั้งเมคินและก็อ่างนั่นก็หายไปอย่างลึกลับ ตัดมาหลายสิบปีต่อมา ณ ตอนนั้นปราสาทพยับเมฆได้ถูกซื้อต่อมา และส่งต่อมายังเจ้าของคนปัจจุบันที่มีชื่อว่านฤดม เขาได้มาคุยกับคนดูแลบ้านที่มีชื่อว่าแจ้ง ลุงแจ้งได้เล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้ได้ฟังว่า หลังจากที่เจ้าของเก่าสูญเสียลูกชายไป ท่านเจ้าคุณไม่รู้ว่าเมคินหายตัวไปไหน เขานั้นตรอมใจจึงขายปราสาทนี่ให้กับคุณปู่ของนฤดมแต่คุณปู่ก็ยับยั้งยับหนาว่าห้ามขายปราสาทนี่ต่อเด็ดขาดนฤดมที่รู้ว่าบ้านหลังนี้มีห้องใต้ดินเขาจึงอยากจะไปสำรวจเล่นแต่โชติรสแฟนของเขาก็กลัวไม่กล้าไปด้วยแต่นฤดมก็อยากไปดูเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆนักเรียนนอกอย่างเขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้หลังจากที่เขานั้นลงมาที่ห้องใต้ดินก็ได้เจอฝูงหนูจึงทำให้โชติรสนั้นตกใจเป็นอย่างมากไม่เพียงแค่นั้นยังมีฝูงแมลงสาบมาเกาะตามตัวของเธอเต็มไปหมดยิ่งไปกว่านั้นยังมีฝูงงูที่อยู่ตามพื้นเต็มไปหมดเลยทั้งสองคนนั้นพยายามวิ่งหนีออกจากประตูทางเข้าที่เข้ามาแต่ประตูมันกลับล็อกไม่สามารถออกไปได้ขณะที่นฤดมพยายามงัดประตูก็ทำให้มือของเขานั้นได้รับบาดเจ็บจนมีเลือดไหลพวกเขาได้พยายามหาทางออกด้วยการเดินเข้าไปด้านในแล้วก็มาเจอกับประตูคุกห้องใต้ดินแต่เมื่อเข้ามาแล้วจู่ๆประตูมันก็ไม่สามารถออกไปได้ขณะนั้นเองก็มีอะไรบางอย่างโผล่มาทำให้พวกเขานั้นตกใจแต่มันเป็นเพียงแค่หุ่นตัวหนึ่งที่หล่นลงมาเท่านั้นพวกเขาพยายามหาทางออกพยายามแงะประตูนั่นแต่ก็เปิดไม่ได้โชติรสนั้นกลัวเป็นอย่างมากนฤดมจึงบอกว่าไม่ต้องกลัวเขาจะพาเธอออกไปจากที่นี่ซึ่งขณะนั้นเองก็มีคนลงมาช่วยพวกเขานั่นคือเพื่อนๆของพวกเขาที่ตามมาและเป็นเครือญาติของนฤดมเธอมีชื่อว่าโรมณีหรือหนิงย่าของนฤดมที่กำลังคบอยู่กับเพื่อนของนฤดมที่มีชื่อว่าวิทวัฒน์และหนิงก็เป็นเพื่อนสนิทกับโชติรสขณะนั้นเองจู่ๆไฟมันก็ดับลุงแจ้งจึงบอกไปว่าที่นี่ไฟมันชอบตกบ่อยๆวิทวัฒน์ได้ถามนฤดมไปว่าที่เราคุยกันไว้ว่ายังไงบ้างนฤดมจึงบอกไปว่าอ๋อเรื่องคัมภีร์อายุวัฒนะน่ะเหรอเดี๋ยวเขาจะให้วิทวัฒน์ไปอ่านเลยก็ได้เอาไปคืนนี้เลยแต่วิทวัฒน์ก็บอกไปว่าเขาน่ะอ่านภาษาทิเบตไม่ออกหรอกนฤดมจึงบอกไปว่าเขาได้เขียนคำแปลไว้ให้แล้วและหวังว่าคงไม่กลัวเหมือนใครบางคนอีกนะซึ่งโชติรสที่รู้ว่านฤดมแอบมาแซวเธอเธอจึงบอกว่าใครจะไปบ้าเหมือนนฤดมล่ะสักวันหนึ่งอาจจะเป็นแวมไพร์ไม่รู้ตัวหลังจากทานข้าวกันเสร็จหนิงและนองน้องชายของหนิงก็ได้พากันกลับซึ่งน้องชายของหนิงนั้นเขานั้นกำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องจิวเวลรี่เพราะนั่นเป็นธุรกิจที่บ้านของหนิงและเขาก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องเพชรเรื่องพลอยมากๆพวกเขาจึงบอกว่าน้องนั้นมีความสามารถต้องเรียนให้จบก่อนแล้วก็กลับมาบริหารธุรกิจที่บ้านแต่จู่ๆน้องก็ได้หยิบหน้ากากขึ้นมาทำให้โรมานีนั้นตกใจเป็นอย่างมากเธอได้พยายามหยุดรถแล้วก็วิ่งออกไปที่ด้านนอกแล้วบอกว่าเธอกลัวจู่ๆเธอก็กลัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนว่าเธอนั้นเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนน้องได้บอกกับหนิงไปว่านั่นเป็นเพียงแค่หน้ากากที่จะมาใช้ในงานปาร์ตี้วันฮาโลวีนเท่านั้นนั่นเป็นเพราะว่าหนิงคือบุญปลื้มในอดีตชาติและหน้ากากนั่นมันเหมือนกับใบหน้าของเธอที่เสียไป ตัดมาที่นฤดม ซึ่งเขานั้นเป็นเจ้าของกิจการผับที่มีชื่อว่าเวตาล เขาได้เข้ามาหาลูกน้องที่มีชื่อว่าบริสุทธิ์ และบอกว่าจริงๆแล้วเขายังไม่อยากมาในคืนนี้ เพราะว่าเขานั้นหลงใหลปราสาทพยับเมฆมากๆ เขาจึงฝากให้บริสุทธิ์คอยดูผับนี้ให้หน่อย มีอะไรก็ให้รายงานเขา และเขาก็กลับมาที่ปราสาทพยับเมฆ ขณะที่เขานั้นกำลังนอนอยู่ จู่ๆก็มีผีตัวโตๆที่ถูกโซ่ล่ามเอาไว้ ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาแล้วบอกว่าช่วยด้วย นฤดมตกใจเป็นอย่างมากจนสะดุ้งตื่นขึ้น นั่นเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่สิ่งที่เขาได้เห็นอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ คือหญิงสาวสุดเซ็กซี่ที่เอานมอุ่นๆมาให้เขา เธอมีชื่อว่าลำเจียก เป็นลูกสาวของลุงแจ้ง ขณะที่เธอนั้นเดินออกไป นฤดมก็ได้จ้องมองไปที่เธอ ในวันต่อมาวิทยวัฒน์เขาได้มาที่ร้านหนังสือเก่าๆ และขณะนั้นเอง ลุงเจ้าของแผงพระก็ได้คุยกับเจ้าของร้านหนังสือ และบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย และขอตัวกลับ ซึ่งวิทยวัฒน์เมื่อได้เห็นหน้าลุงคนนี้ เขาก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลา เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน ซึ่งลุงก็คือลุงของเขาในอดีตชาติ เพราะว่าตัวของเขาก็คือเที่ยง คนรักของบุญปลื้มที่กลับชาติมาเกิดด้วยเช่นเดียวกัน ขณะนั้นเองลุงก็ถูกโจรมาวิ่งราวกระเป๋า แต่ว่าวิทยวัฒน์ก็เข้ามาช่วยเอาไว้ จึงทำให้ทั้งสองคนนั้นมีโอกาสได้คุยกัน วิทยวัฒน์ได้ถามลุงไปว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า เขารู้สึกคุ้นเคยกับลุง แต่ลุงก็บอกไปว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็เป็นได้ และลุงก็หยิบเอาแหวนแก้วอันหนึ่งมาให้กับเขา และบอกว่านี่มันเป็นแหวนแก้วขนเหล็ก ถูกเจ้าคุณเก่าเป็นคนปลุกเสกขึ้นมา ใช้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ เขานั้นมอบให้กับวิทยวัฒน์ แต่วิทยวัฒน์ก็พยายามปฏิเสธ และบอกว่ามันมีคุณค่ามากๆ แต่ลุงก็บอกว่ารับไปเถอะ วันนี้มันเป็นของวิทยวัฒน์แล้ว ตัดมาในคืนนั้น จู่ๆนฤดม เขาก็ได้สั่งโลงศพเข้ามาในบ้าน ขณะนั้นเองลำเจีย เธอก็ได้แอบมองอยู่ด้วย นฤดม เขาได้จ้องมองคนส่งของที่ขนโลงศพเข้ามาในบ้าน และจู่ๆเขาก็เหมือนถูกมนต์สะกดให้มาอ่านหนังสือคัมภีร์ชีวิตวัฒนานั่น หลังจากนั้นโลงศพมันก็เปิดออกเอง เรื่องราวตัดมาที่หนิง ซึ่งเธอมายืนอยู่กลางป่าช้า แล้วก็มีพูดผีที่ยื่นมือออกมาและมาจับที่ขาของเธอ หนิงนั้นตกใจเป็นอย่างมาก จนลูกพี่ลูกน้องของเธอที่มีชื่อว่าตอง ได้เข้ามาถามว่าหนิงเป็นอะไร หนิงได้บอกว่าในความฝันของเธอ เธอได้ยินเสียงคนเรียกเธอว่าบุญปลื้มบุญปลื้ม เธอไม่รู้ว่าเป็นชื่อใคร แต่รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษ ตัดมาที่ป้ายรถเมล์ อาเสี่ยคนหนึ่งได้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมานอนสลบอยู่ตรงนี้ ขณะที่เขาพยายามจะเข้ามาลวนลามเธอ เขาก็พบว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว พร้อมกับมีรอยเขี้ยวที่คอของเธออยู่ด้วย เขาตกใจเป็นอย่างมากจึงรีบวิ่งหนีไป ในวันต่อมาลำเจียกได้เข้ามาปลุกนฤดมที่ด้านในห้องนอนของเขาและบอกว่านี่บ่ายกว่าแล้วเธอเอาอาหารมาให้กับนฤดมนฤดมจึงบอกไปว่าทำไมเขาเพลียมากก็ไม่รู้แต่คราวหลังอาหารของเขาเขาขอไข่ลวกเพิ่มทีละสองฟองเลยนะลุงแจ้งได้โทรไปบอกโชติรสเรื่องที่ว่านฤดมทำตัวแปลกๆจู่ๆก็เอาโลงศพเข้ามาไว้ในบ้านโชติรสจึงเข้ามาที่ปราสาทพยับเมฆและถามนฤดมว่าเขาบ้าไปหรือเปล่าถึงเอาโลงศพเข้ามาไว้ในบ้านแบบนี้โบราณเขาถือนะว่าจะเป็นรางไม่ดีนฤดมจึงบอกว่าจะไปเชื่ออะไรแบบนั้นเขาเพียงแค่เอามาไว้เพื่อจะเอาไปประดับที่เวตาลเท่านั้นเองโชติรสจึงบอกให้นฤดมพาเธอมาดูแต่จู่ๆนฤดมที่เขาไม่พอใจที่โชติรสมายุ่งวุ่นวายกับเขาจึงขังเธอไว้ที่ห้องใต้ดินซึ่งขณะนั้นหนิงกับวิชวัฒน์ก็ได้เข้ามาที่นี่เพื่อจะมาหาโชติรสและมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโลงศพที่นฤดมเอามาไว้ในบ้านด้วยจู่ๆทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงโชติรสกรีดร้องมาจากห้องใต้ดินพวกเขาจึงพากันลงไปที่ห้องใต้ดินและเห็นว่านฤดมได้ขังโชติรสเอาไว้ที่ด้านในหนิงจึงขอกุญแจจากนฤดมและก็ต่อว่านฤดมว่าทำแบบนี้ได้ยังไงโชติรสกลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วนฤดมจึงบอกว่าเพียงแค่แกล้งเล่นเท่านั้นวิทวัฒน์ไม่ค่อยพอใจนักที่นฤดมเล่นแรงขนาดนี้พวกเขาจึงพาโชติรสกลับซึ่งโชติรสก็บอกว่านฤดมนั้นแปลกไปไม่เคยทำกับเธอแบบนี้มาก่อนตัดกลับมาที่ปราสาทพยับเมฆโลงศพที่นฤดมได้เอาเข้ามามันเป็นเครื่องมือที่มาใช้ปลุกวิญญาณร้ายของจอมเมคินนั่นเองและเขาจากที่ร่างของเขานั้นเป็นของเหลวก็ได้กลับกลายมาเป็นเนื้อหนังอีกครั้งผีดิบเมคินได้ถูกปลุกขึ้นมาโดยมนต์สะกดของเขาที่ณตอนนี้ได้ครอบงำนฤดมเพื่อให้ช่วยตามหาอดีตคนรักของเขาอย่างบุญปลื้มที่กลับชาติมาเกิดและกลายมาเป็นหนิงณชาติปัจจุบันขณะนั้นเองเมคินเขาก็ได้สัมผัสเห็นว่าลำเจียกได้เข้ามาในห้องของนฤดมเขาจึงบอกว่าลำเจียกน่ะชอบนฤดมนฤดมก็ควรจะสงเคราะห์ลำเจียกหน่อยนฤดมจึงกลับเข้าไปที่ห้องและเขาก็ดึงลำเจียกเข้ามาใกล้ๆลำเจียกจึงบอกว่าทำแบบนี้กับเธอได้ยังไงเดี๋ยวโชติรสก็ไม่เห็นหรอกนฤดมมีโชติรสอยู่แล้วนะแต่โดมก็บอกไปว่าโชติรสทิ้งเขาไปแล้วและเขาก็กำลังจะจัดการสบัติเหตุลำเจียกแต่เมคินก็เข้ามาขวางเอาไว้ก่อนและบอกว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาต้องการจะเอาลำเจียกมาเสริมพลังให้กับเขาเพราะเขาต้องการพลังซึ่งขณะนั้นเขาก็ได้สะกดลำเจียกให้เข้ามาใกล้ๆแล้วก็เอาเขี้ยวของเขานั้นดูดเลือดลำเจียกแต่มาที่วิชวัฒน์ขณะที่เขานั้นกำลังนอนอยู่ จู่ๆแหวนแก้วขนเหล็กนั่นมันกลับส่องแสงเป็นประกายขึ้นมาย้อนกลับมาที่ลำเจียหลังจากที่เธอนั้นถูกเมคินดูดเลือดเธอก็กลายเป็นผีดิบไปด้วยและเธอก็ออกไปหาดูดเลือดคนอื่นที่ด้านนอกขณะนั้นเองก็มีหมอผีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาจารย์ยงที่เขามาตามล่าผีดิบเพราะว่าเห็นศพก่อนหน้านี้ที่ป้ายรถเมล์จึงคิดว่าจะต้องมีคนออกมาออกอาละวาดอีกแน่นอนลำเจียกจึงท้าทายอาจารย์ยงว่าแน่จริงก็เข้ามาจัดการเธอได้เลยซึ่งอาจารย์ยงขณะที่เขากำลังเล่นงานลำเจียกอยู่เมคินก็ได้เข้ามาปกป้องอาจารย์ยงจึงใช้คาถาอาคมของเขาเล่นงานเมคินแต่มันก็ทำอะไรเมคินไม่ได้มากนักเมคินจึงได้กลายร่างเป็นนกตัวใหญ่ๆและโฉบร่างของลำเจียกหนีไป ซึ่งเขาก็ได้ให้ลำเจียกได้ดูดกินเลือดของเขาเพื่อให้ลำเจียกได้ฟื้นพลังขึ้นมาแต่ว่านฤดมก็บอกไปว่าเมคินทำแบบนี้ก็จะทำให้พลังของตัวเองอ่อนแรงเช่นเดียวกันนฤดมจึงต้องไปที่ผับเวตาลเพื่อไปล่อพวกสาวๆที่ต้องการปาร์ตี้ในคืนนี้มาหาเขาบริสุทธิ์จึงบอกไปว่าเขาอยากไปชื่นชมปราสาทพยัคฆ์เมฆของนฤดมเหมือนกันแต่นฤดมก็บอกไปว่าไม่ต้องไปให้ดูแลผับอยู่ที่นี่แหละหลังจากนั้นพวกสาวๆก็ได้ส่งข้อความหากันเพื่อจะไปปาร์ตี้กับนฤดมและในวันต่อมาก็มีข่าวการตายของพวกหญิงสาวปริศนาที่มีร่องรอยการถูกกัดอยู่ที่คอลุงแจ้งที่กำลังอ่านข่าวนั้นอยู่ก็บอกว่ามันแปลกมากๆเหมือนกับนฤดมเลยเขาทำอะไรแปลกๆวิทยวัฒน์จึงบอกไปว่านฤดมอาจจะถูกผีเข้าก็ได้แต่ลุงแจ้งไม่คิดแบบนั้นแต่คิดว่านฤดมน่าจะเป็นผีไปซะเองและคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นผีหรือเป็นผีดิบก็จะต้องถูกแดดไม่ได้ขณะนั้นเองลำเจียกที่ห้องนอนของเธอมีแดดส่องเข้ามาเธอก็ดิ้นทุรนทุรายตัดกลับมาที่วิทยวัฒน์เขาได้บอกกับลุงแจ้งไปว่าเขาต้องการให้ลุงแจ้งร่วมมือกับเขาเพราะว่าเขาต้องการจะเข้าไปขโมยคัมภีร์ชีวิตวัฒนะในคืนที่หนิงนั้นจัดปาร์ตี้ที่บ้านซึ่งลุงแจ้งก็ถึงกับคิดหนักว่าจะร่วมมือกับวิทยวัฒน์ดีไหมแต่จู่ๆลำเจียก็พุ่งเข้ามาทำร้ายวิทยวัฒน์ซึ่งวิทยวัฒน์ก็สังเกตเห็นว่าที่ข้อมือของลำเจียมีรอยถูกกัดอยู่ด้วยและเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้นในคืนวันงานปาร์ตี้วันฮาโลวีนที่บ้านของหนิงพวกเขาได้วางแผนกันไว้เพื่อจะช่วยให้วิทยวัฒน์เข้าไปในปราสาทพญาเมฆได้นองเขาได้มาดูว่านฤดมเข้ามาที่งานหรือยังถ้าเข้ามาแล้วเขาได้โทรไปบอกวิทยวัฒน์ให้แอบเข้าไปในปราสาทได้เลยซึ่งหนิงเธอก็เอาปืนของพ่อมาประกอบเล่นก็มีความสามารถด้านการยิงปืนด้วยเหมือนกันตามมาที่พ่อของหนิงที่มาเคาะห้องนองและถามว่าปืนของเขาอยู่ไหนเอามาเล่นอีกแล้วใช่ไหม หน่องจะบอกไปว่าเขาได้เอากระสุนปืนของพ่อมาทำเป็นที่เขี่ยบุหรี่แต่พ่อก็บอกว่าคนที่ทำแบบนี้ได้ไม่ใช่มีความสามารถอย่างเดียวต้องโง่ด้วยนะและเขาก็ขอปืนของเขาคืนและจู่ๆหนิงก็ถูกมนต์สะกดของใครบางคนให้เดินออกไปนอกงานโดยที่คนอื่นพยายามทักเธอแต่เธอก็ไม่ตอบใครเลยและชุดของเธอก็เปลี่ยนไปนั่นเป็นเพราะว่าเมคินสะกดเธอเมคินได้มากับนฤดมจู่ๆการพูดจาของหนิงก็กลายเป็นภาษาสมัยก่อนและบอกว่าเธอไม่ได้รักเขาเธอมีเที่ยงอยู่แล้วเมคินจึงบอกไปว่าเขากลับมาในครั้งนี้เพื่อต้องการจะทำให้เธอรักเขาให้ได้ตัดมาที่ปราสาทพยัคฆ์เมฆซึ่งในคืนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่วิทยวัฒน์คนเดียวที่แอบเข้ามาแต่มีโจรสองคนที่แอบงัดปราสาทเข้ามาด้วยตัดกลับมาที่งานปาร์ตี้วันนี้นฤดมได้มาง้อโชติรสและบอกว่าหลังจากที่โชติรสขาดการติดต่อเขาไปเขาก็อยู่ไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับโชติรสจึงบอกว่าก็นฤดมนั่นแหละเปลี่ยนไปหลังจากเข้าไปอยู่ในปราสาทพยัคฆ์เมฆนั่นนฤดมจึงขอโอกาสจากเธออีกครั้งและบอกว่าเขาจะเก็บข้าวของออกจากปราสาทนั่นและจะขอเธอแต่งงานจึงทำให้โชติรสนั้นยินยอมคืนดีตามมาที่วิทวัฒน์ที่เขาพยายามหาคัมภีร์ชีวิตวัฒนะในปราสาทพยัคฆ์เมฆแต่ว่าเมคินก็สัมผัสได้เขาจึงเข้ามาหานฤดมนฤดมจึงแนะนำให้โชติรสได้รู้จักกับเมคินและบอกว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงมาจากเชียงใหม่เมคินได้บอกกับนฤดมว่าเราต้องรีบกลับปราสาทพยัคฆ์เมฆเดี๋ยวนี้เมื่อน้องได้เห็นแบบนั้นเขาจึงโทรไปบอกวิทวัฒน์ให้รีบออกมาซึ่งลำเจียกที่อยู่ที่ปราสาทก็เห็นว่าพ่อของเธอกำลังส่งสัญญาณเพื่อให้วิทวัฒน์นั้นหลบหนีวิทวัฒน์เขาหาคัมภีร์ชีวิตวัฒนะจนเจอและเมื่อเขากำลังจะหนีก็บังเอิญมาเจอกับโจรสองคนนั่นพวกมันเห็นว่าวิทวัฒน์ใส่หน้ากากผีจึงคิดว่าวิทวัฒน์นั้นเป็นผีลุงแจ้งได้บอกให้วิทวัฒน์นั้นรีบหนีไปเลยเพราะว่าเมคินกับนฤดมกำลังจะกลับมาขณะนั้นเองพวกโจรพวกมันก็กำลังจะหนีเพราะกลัวผีแต่ก็บังเอิญมาเจอกับเมคินที่มาถอดร่างให้พวกมันได้เห็นพวกมันตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นนักมายากลมั้งที่มาเล่นกลให้พวกมันดูพวกมันจึงหยิบมีดออกมาขู่แต่ก็ถูกเมคินเข้ามาเล่นงานจนทำให้พวกมันนั้นเสียชีวิตไปวิทวัฒน์ได้กลับมาที่บ้านของหนิงและพวกเขาก็ได้เจอกับร่างแมวที่เพิ่งเสียชีวิตหมาดๆพวกเขาจึงจะมาทำพิธีเพื่อปลุกให้แมวนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยคัมภีร์ชีวิตวัฒนะนฤดมพยายามค้นปราสาทแต่ก็พบว่าคัมภีร์นั้นมันหายไปเขาจึงคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของวิทวัฒน์ขณะนั้นเองวิทวัฒน์ก็ได้นำคัมภีร์นั่นขึ้นมาสวดย้อนหลังซึ่งมันเป็นข้อห้ามของคัมภีร์เพราะการสวดย้อนหลังจะเป็นการสวดทำให้ชีวิตที่ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งขณะที่วิทวัฒน์กำลังสวดอยู่นั้นนฤดมก็กำลังพาเมคินเข้ามาใกล้ๆกับบ้านและจู่ๆแมวก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากนั้นวิทวัฒน์ก็ได้สวดคัมภีร์นั่นเดินหน้าต่อไป ซึ่งเมื่อเมคินเข้าใกล้บ้านของหนิงมากขึ้นเรื่อยๆคาถาของวิทวัฒน์ที่กำลังสวดอยู่ก็ทำให้ร่างกายของเมคินนั้นค่อยๆถูกทำลายไปเรื่อยๆเขาจึงรีบบอกให้นฤดมกลับพยับเมฆเดี๋ยวนี้เมื่อเขาห่างไกลจากบ้านของหนิงก็ทำให้ร่างกายของเขานั้นกลับมาเป็นปกติวิทวัฒน์จึงบอกไปว่าวันนี้ไม่ใช่คืนพระจันทร์เต็มดวงคัมภีร์นี่จะมีพลังในคืนพระจันทร์เต็มดวงรอให้ถึงพรุ่งนี้ก่อนแล้วเขาจะกลับมาทำพิธีใหม่ซึ่งพ่อของหนิงก็บอกไปว่าให้ท่องซะที่นี่เลยก็แล้วกันเพราะว่าบ้านของเขาก็อยู่ไม่ห่างจากปราสาทพยับเมฆนักในวันต่อมาวิทวัฒน์เขาก็ได้เอาคัมภีร์นั่นมาจดใส่สมุดของเขาแล้วก็เขียนคำแปลและเขาก็เอาแหวนแก้วขนเหล็กมาใส่สร้อยแล้วก็ห้อยคอติดตัวไว้ซึ่งพวกของนฤดมกับเมคินก็ได้มาดักรอวิทวัฒน์เพื่อจะตามไปดูว่าเขานั้นทำพิธีที่ไหนในคืนนั้นวิทวัฒน์ก็ได้มาที่บ้านของหนิงและกำลังสวดคัมภีร์นั่นเพื่อจะทำลายเมคินแต่จู่ๆนฤดมก็เข้ามาขัดขวางและก็แย่งชิงคัมภีร์นั่นไปจังหวะนั้นนฤดมได้บังเอิญไปโดนแหวนแก้วขนเหล็กจนทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บน้องจึงบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นแหวนนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเมื่อนฤดมกลับมาที่ปราสาทพยับเมฆเขาพยายามฉีกคัมภีร์พยายามเอาไฟแช็กมาเผามันแต่กลับไม่เป็นอะไรเลยเมคินจึงบอกไปว่าเขาเป็นคนสร้างคัมภีร์นี่ขึ้นมามันจะสลายไปได้ต่อเมื่อใช้เลือดของเขาเท่านั้นหลังจากที่เขานั้นเอาเลือดของตัวเองหยดใส่คัมภีร์คัมภีร์มันก็มอดไหม้ไปเป็นจุนเมื่อวิทวัฒน์นั้นกลับมาที่บ้านกลับพบว่าบ้านของเขานั้นถูกค้นกระจุยกระจายด้วยฝีมือของนฤดมที่เขานั้นต้องการมาตามหาว่าอะไรมันทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บตอนนั้นตองที่มากับวิทวัฒน์ด้วยเธอจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอต้องรีบออกไปปาร์ตี้วิทวัฒน์จึงถามไปว่าที่ตองมากับเขาเพียงแค่ต้องการจะหาข้ออ้างออกมาจากบ้านใช่ไหมตองจึงบอกว่าใช่และเธอก็ชวนวิทวัฒน์ออกไปเที่ยวด้วยกันแต่วิทวัฒน์ก็ปฏิเสธเพราะสถานการณ์ยังไม่ปกติตองได้เปลี่ยนเสื้อผ้าและก็เดินออกมาจากบ้านของวิทวัฒน์ซึ่งก็สวนกับหนิงที่มาหาวิทวัฒน์ในคืนนี้เธอจึงนั่งรถแท็กซี่ที่หนิงนั้นนั่งมาออกไปขณะนั้นเองเมคินกับนฤดมที่ดักรออยู่ที่ด้านนอกเขาจึงบอกว่ากลับปราสาทพยับเมฆเขาจะทำให้ตองตามเขากลับไปที่นั่นเมื่อหนิงเข้ามาหาวิทวัฒน์เธอก็มาเล่าให้วิทวัฒน์ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเธอชอบฝันว่าตัวเองเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าบุญปลื้มเธอไม่เข้าใจว่าบุญปลื้มคือใครแต่เธอรู้สึกผูกพันกับชื่อนี้มากๆวิทวัฒน์จึงได้มอบแหวนแก้วขนเหล็กให้กับหนิงเอาไว้ติดตัวในคืนนั้นหนิงจึงได้เอาแหวนนั่นมานั่งดูก่อนที่เธอจะเข้านอนขณะนั้นเองตองที่เธอเพิ่งกลับจากปราสาทพยับเมฆหลังจากที่เธอถูกเมคินทำให้เธอนั้นกลายเป็นผีดิบแล้วเธอจึงเข้ามาถามหนิงว่ายังไม่นอนอีกเหรอและทำไมห้องนี้มันถึงร้อนนะเมื่อเธอเห็นว่าหนิงถือแหวนแก้วขนเหล็กอยู่จึงถามว่านั่นมันคืออะไร หนิงจึงยื่นใส่หน้าของตอง และบอกว่านี่เป็นแหวนที่วิทยวัฒน์ให้มา ตองลองเอาไปดูสิ แต่เธอกลับชักหน้าหนี แล้วก็ขอตัวไปเข้านอน ตัดมาในคืนที่นฤดมได้พาโชติรสเข้ามาในบ้าน เพื่อจะมาช่วยเก็บข้าวของ เพื่อจะออกจากปราสาทนี่นฤดมจึงกำลังจะจัดการสบริเฮโชติรส แต่ว่าจู่ๆเมคินก็ปรากฏตัวขึ้น และบอกว่าเขาจะให้นฤดมทำตามใจของตัวเองไม่ได้ เพราะตอนนี้เขาต้องการบริวาร เขาจึงดูดเลือดโชติรสเพื่อให้มาเป็นบริวารของเขาอีกคนหนึ่ง ตัดมาในวันต่อมา หนิงได้รับสายจากตองที่บอกให้เธอไปรับตองในป่า แต่เมื่อหนิงมาในจุดนัดพบก็ไม่ได้เจอตอง แต่กลับเจอพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์เข้ามาฉกชิงกระเป๋าของเธอไป หลังจากนั้นหนิงก็ถูกมนต์สะกดของจอมเมคิน และเธอก็เดินหายเข้าไปในป่า ในคืนนั้นพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์ก็ได้เอาแหวนแก้วขนเหล็กมาคืนให้กับพวกของตอง พอพวกเธอนั้นจ้างพวกมัน โดยสิ่งตอบแทนก็คือจะให้พวกมันนั้นได้สบริเฮเธอ โชติรส แล้วก็ลำเจียกด้วย พวกมันจึงโยนแหวนลงน้ำตามคำสั่งของตอง และกำลังแยกย้ายเข้าไปสบริเฮทั้งสามสาว แต่ทั้งสามสาวนั้นก็ได้กลายเป็นผีดูดเลือด และก็จัดการกับพวกมันทุกคน คืนนั้นเองที่เวตาลก็มีการจัดงานปาร์ตี้ โดยที่มีโปรโมชั่นบอกว่า ถ้าเกิดว่าใครเกิดในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันเพ็ญจะได้เที่ยวฟรีตลอดชีวิต ซึ่งเมคินได้สะกดให้หนิงเข้ามาที่พยับเมฆ เขาก็ได้จับตัวของเธอเอาไว้ และบอกว่าครั้งนี้เขาจะทำให้เธอรักเขา โดยที่เขาจะไม่ต้องบังคับเธอเหมือนในอดีต เขาจะไม่ทำมันอีก ส่วนที่เวตาลเมื่อได้รายชื่อของคนที่เกิดในคืนวันเพ็ญ ก็ถูกส่งตัวให้กับเมคินได้ดูดเลือด เพื่อจะทำให้มันนั้นได้เพิ่มพลังมากยิ่งขึ้น ตัดมาที่คนหาปลา เขาบังเอิญได้เจอกับร่างอันไร้วิญญาณของแก๊งมอเตอร์ไซค์ และเขาก็มาเจอกับแหวนแก้วขนเหล็ก เขาจึงเอามันไปขายที่ร้านของเก่า หลังจากนั้นก็มีคุณป้าคนหนึ่งมาซื้อไป และเธอก็ทำมันตกไว้ในรถแท็กซี่ โชคดีที่ว่าน้องนั้นมาขึ้นต่อ เขาจึงเก็บแหวนแก้วขนเหล็กนั้นไป โดยที่คนขับรถแท็กซี่คนนั้น ก็คือลุงคนขายพระที่เคยมอบแหวนแก้วขนเหล็กนี้ให้กับวิทยวัฒน์นั่นเอง แต่น้องก็ถูกรถเฉี่ยว จนทำให้แหวนแก้วขนเหล็กนั้นถูกรถเหยียบจนแตกกระจาย เมื่อเขากลับมาที่บ้านก็มาพบกับพ่อและวิทยวัฒน์ที่พยายามตามหาตัวหนิง เพราะหนิงนั้นขาดการติดต่อไปหายไปไหนก็ไม่รู้ น้องจึงเอาแหวนแก้วขนเหล็กที่ชิ้นส่วนมันแตกกระจายให้กับวิทยวัฒน์ได้ดู วิทยวัฒน์จึงบอกไปว่าเขามอบให้กับหนิงไปแล้ว น้องจึงรีบเอาเศษแหวนนั่นเข้าไปทำการเจียระไนใหม่ เขาได้ผลิตเป็นแหวนวงเล็กๆให้กับวิทยวัฒน์ได้สวมพอดีมือ และชิ้นส่วนที่เหลือเขาก็มาทำเป็นกระสุนปืน ตัดมาที่ลุงแจ้ง ลุงแจ้งได้โทรไปหาอาจารย์ยงที่เป็นเพื่อนของเขาให้ช่วยมาดูที่ปราสาทพยับเมฆหน่อย ตอนนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งณขณะนั้นมีผีดิบที่ถูกดูดเลือดมากมายกำลังบุกมาที่ปราสาทพยับเมฆ โดยที่มีตำรวจเข้ามากันเอาไว้ และคิดว่าคนเหล่านี้เป็นเพียงคนที่คลุ้มคลั่งเท่านั้น ซึ่งณตอนนี้บริสุทธิ์ก็ได้กลายเป็นผีดูดเลือด เขาได้บอกกับตำรวจไปว่าเขามารับรางวัลกับนฤดม ณ ขณะนั้นเมคินก็ได้ใช้พลังของเขาปลุกผีตายโหงให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และให้มารวมตัวกันที่พยับเมฆ ซึ่งทางตำรวจก็ไม่สามารถต้านผีดิบพวกนั้นไหว ขณะนั้นเองอาจารย์ยงก็ได้บุกมาที่ปราสาทพยับเมฆนี่ พร้อมกับวิทวาและก็นองที่ขับรถชนพวกผีดิบนี่เข้ามา แต่ก็ถูกพวกมันนั้นเอาค้อนมาทุบกระจก วิทวัฒน์จึงใช้แหวนแก้วขนเหล็กแตะไปที่ร่ม จนทำให้ร่มนั้นกลายเป็นดาบขึ้นมาได้ และเขาก็ใช้ดาบนั่นเล่นงานพวกผีดิบจนร่างของพวกมันแตกสลาย ขณะนั้นเองลุงแจ้งที่เห็นลำเจียกจึงจะเข้าไปหาลูกสาว แต่อาจารย์ยงก็ห้ามเอาไว้ และบอกว่าลำเจียกนั้นตายไปแล้ว วิทวัฒน์ได้ใช้แหวนแก้วขนเหล็กจัดการกับลำเจียก ตอง และโชติรสที่เป็นผีดิบ จนร่างของพวกเธอนั้นแตกสลายหายไป ขณะนั้นพวกตำรวจชุดใหม่ก็ได้บุกเข้ามาพร้อมกับหน่วยคอมมานโดที่โรยตัวมาจากเฮลิคอปเตอร์ แต่ก็ได้เจอกับนฤดมที่จัดการเข้ากับหน่วยสวาท ขณะนั้นเองอาจารย์ยงก็ได้ใช้คาถาอาคมของเขาเล่นงานนฤดมจนเสียชีวิตไป เมคินได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกว่าคิดว่าวิชาแค่นี้จะต้านเขาได้งั้นเหรอ อาจารย์ยงจึงบอกให้พวกของวิทวัฒน์เข้าไปช่วยคนอื่น และเขาก็ต้านเมคินเอาไว้ แต่ตอนนี้เมคินมีพลังมาก จนทำให้อาจารย์ยงนั้นถึงกับล้มไป ส่วนลุงแจ้งก็พยายามเอาตัวรอดจากพวกผีดิบพวกนั้น ขณะนั้นเอง พวกผีดิบที่เหลือก็กำลังจะเข้ามาทำร้ายหนิง ที่ถูกมัดจับติดเสาเอาไว้ วิทวัฒน์จึงเข้ามาช่วยเธอและพาเธอหนีไป แต่ก็ถูกเมคินเข้ามาขวาง หนิงจึงเอาปืนมาจากหน่อง แล้วก็ยิงใส่เมคิน จนทำให้ร่างของเขานั้นแตกกระจาย กลายเป็นของเหลวเหมือนเดิม และพวกเขาก็ได้กลับมาช่วยอาจารย์ยง และลุงแจ้ง ซึ่งขณะนั้นปราสาทพญาเมฆก็ค่อยๆถล่มลงมา จนเหลือแต่เศษฝุ่นเท่านั้น และเรื่องราวก็ตัดมาที่ท่อ ซึ่งของเหลวที่เป็นดวงวิญญาณของเมคิน มันยังคงอยู่ และกำลังเคลื่อนตัว เพื่อรอวันถูกปลุกกลับคืนมาอีกครั้ง และเรื่องราวแก้วขนเหล็กก็ได้จบลง ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับ มันเป็นหนังสยองขวัญแฟนตาซีนะครับผม ไม่ใช่แนวผีแบบจ๋าๆ หรือผีแห่ผีหลอนอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นแนวผีดูดเลือดที่ต้องมาต่อสู้กันด้วยวิชาอาคม เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยดูมาก่อนนะครับ ต้องบอกว่าแก้วขนเหล็กเนี่ยถูกสร้างมาหลายเวอร์ชันมากๆ จนมาถึงเวอร์ชันละครที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดของช่องวันนะครับ ใครเคยดูเวอร์ชันไหน ชอบเวอร์ชันไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมเคยได้สปอยภาพยนตร์สยองขวัญที่เป็นผลงานของคุณวินัยไกรบุตรอีกเรื่องหนึ่ง อย่างเรื่องโรงแรมผี เป็นผลงานอมตะอีกเรื่องหนึ่งที่หลอนมากๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับฟังสปอย เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับ